ครับ ใช้พื้นที่นะครับ บริเวณข้างบ้านนะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ ลงอ้อย โอ้โหนะครับ ตอนนี้อ้อยราคาดีด้วยนะครับผม นี่เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่นะครับ ไร่อ้อยนะครับ ไม่ใช่ไร่สิ ก็คือแบบปลูกที่ข้างบ้านนะครับ ของป้าหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับ อ้อยเป็นตอสองแล้วพันอ้อยนะครับ สุพรรณห้าศูนย์นะครับ อันนี้โอ้โหดูดูลำนะครับ ให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ ต้องบอกว่าใช้ทานฟอร์มนะครับอ่าประมาณเดือนหนึ่งฉีดครั้งหนึ่งก็คือฉีดคู่กันเลยนะครับ จะทำให้ดูใบครับใบนะครับ เขียวตั้งใหญ่ อันนี้ขนาดลำสองแล้วนะครับ ดูขนาดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่แก่มากนะครับ ขนาดยังไม่แก่มากเนี่ยก็โอ้โหคือใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็รสชาติดีน้ำดี อันนี้เป็น ตอสองแล้วนะครับ ตอแรกเนี่ยเราได้ชิมกันไปแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ คู่นี้เลยนะครับนี่นะครับ ครับนี่ครับเราอยู่กับป้าหนึ่งเจ้าของนะครับไร่อ้อยเมื่อสักครู่นี้สวัสดีครับป้าหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็คือใช้มาตลอดเลยเนาะป้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช้ตลอดเลยค่ะ
ครับ แล้วก็รสชาติเป็นยังไงครับ
โอ้โฮ หอมหวานอร่อยค่ะ
หอมอืมแล้วก็น้ำหนักดี
น้ำหนักดีค่ะ
ครับโอ้โหรสชาติดีหวาน
รสชาติดี หวานหอม น้ำหนักดีด้วย
โอ้โหนี่ครับคือคำยืนยันเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะครับผม
ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหเขียว แบบ สวยมากครับผม อ่า พาไปดูรอบๆกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่เนี่ยแค่ประมาณห้า สิบนะครับก็ครึ่งงานนะครับครึ่งงานเท่านั้นเองรอบที่แล้วตาแรกเนี่ยตัดไปได้เกือบตันนะครับเกือบตันเลยนะครับเกือบเกือบเก้าร้อยกิโลเลยทีเดียว